รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีเปิดรับสมัครผู้สนใจเข้าศึกษาหลักสูตรการใช้ พี แอล ซี ควบคุมระบบ นิวเมตริก อบรมฟรี สามสิบ ชั่วโมง คณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีหรือมทรธัญบุรีเปิดรับสมัครผู้สนใจเข้าศึกษาอบรมหลักสูตรในการใช้ พี แอล ซี ควบคุมระบบ นิวเมตริก ภายใต้โครงการพัฒนาเมืองอัจฉริยะหรือ Smart City โดยวิทยากรผู้ช่วยศาสตราจารย์ณัฐสิทธิ์พัฒนาอิ่มการอบรมนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อให้ผู้รับการฝึกมีความรู้ทักษะและมีความพร้อมทั้งร่างกายจิตใจตลอดจนมีทัศนคติที่ดีต่อการประกอบอาชีพและสามารถปฏิบัติงานได้ดังนี้ควบคุมด้วยระบบนิวเมตริกไฟฟ้าพื้นฐานและการควบคุมด้วยระบบนิวเมตริกไฟฟ้าในระบบการประยุกต์ใช้งานได้ใช้งานอุปกรณ์นิวเมตริกไฟฟ้าได้อย่างถูกต้องออกแบบระบบการควบคุมนิวเมตริกไฟฟ้าในงานอุตสาหกรรมได้อย่างถูกต้องมีเจตนคติที่ดีต่อวิชาชีพสามารถนำความรู้และทักษะไปพัฒนางานที่รับผิดชอบได้อย่างมีประสิทธิภาพคุณสมบัติผู้เข้ารับการฝึกต้องมีอายุไม่ต่ำกว่า สิบแปด ปีบริบูรณ์เป็นผู้ที่กำลังศึกษาในสายอาชีพที่เกี่ยวข้องหรือมีประสบการณ์ในสาขาที่เกี่ยวข้องเป็นผู้ที่มีความรู้พื้นฐานทางช่างอุตสาหกรรมอบรมฟรีตลอดหลักสูตร สามสิบ ชั่วโมงจำกัดจำนวน ยี่สิบ คนเท่านั้นเปิดรับสมัครตั้งแต่บัดนี้ถึง ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เริ่มฝึกอบรมในวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ มทรธัญบุรีคลองหก จังหวัดปทุมธานี สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ เก้า ห้า สอง หก สาม หก เก้า เก้า ศูนย์